สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการตัดสินใจให้ดีขึ้นนะคะ เราจะมาเจาะลึกแนวคิดของ Ray Dalio จากบทความที่เราได้อ่านกันมา โดยเฉพาะหลักการที่น่าสนใจมาก ๆ ที่เรียกว่าการให้น้ำหนักความคิดเห็นตามความน่าเชื่อถือค่ะ
ครับผม ซึ่งบทความนี้ชี้ประเด็นสำคัญเลยนะ คือเรื่องอารมณ์กับการไม่ยอมรับความจริงเนี่ย มันเป็นตัวบั่นทอนการตัดสินใจที่ดีมากๆเลย
อือหือ ใช่เลยค่ะ
ดาลิโอเขาบอกว่าต้องแยกให้ชัด2 step คือ 1 เรียนรู้ก่อน แล้วค่อยไป step 2คือตัดสินใจ
การเรียนรู้ก่อน ก็น่าจะโยงมาหลักการ believability weighted thinking ที่ว่าเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ ฟังดูเหมือนแบบว่าจัดลำดับความสำคัญข้อมูลที่เราได้มาเลยเนาะ ในยุคนี้ที่ข้อมูลมันเยอะไปหมด
ใช่เลยครับ ใช่เลย หลักการมันคือ อย่าเพิ่งไปให้น้ำหนักทุกความเห็นเท่ากันหมด
ค่ะ
แต่ให้ฟังคนที่เรียกว่าน่าเชื่อถือในเรื่องนั้นๆ มากกว่า แล้วคำว่าน่าเชื่อถือของเขานี่ก็ชัดเจนมากนะ ไม่ใช่ใครก็ได้
แล้วใครล่ะคะ ที่เรียกว่าน่าเชื่อถือ ตามนิยามของเขา มันต้องมีเกณฑ์อะไรวัดไหมคะ
มีครับ หลักๆเลยนะ มี 2 ข้อ 1. คือคนคนนั้นต้องเคยทำเรื่องนั้นๆสำเร็จมาแล้วซ้ำๆ ย้ำว่าซ้ำๆนะครับ อย่างน้อย 3 ครั้ง คือต้องมีประวัติให้เห็น ไม่ใช่ฟลุกครั้งเดียว
โห3ครั้งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วข้อ 2 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ คือเขาต้องอธิบายได้ด้วยว่าทำไมเขาถึงทำสำเร็จ มันมีเหตุผลมีกระบวนการคิดยังไง ไม่ใช่แค่บอกว่า ทำทำไปเดี๋ยวก็ดีเอง แบบนี้ไม่ใช่
โห อันนี้ยกระดับเลยนะ คือไม่ใช่แค่ทำได้ แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าทำไมถึงทำได้ แล้วทำไมเราถึงไม่ควรฟังทุกคนเท่ากันล่ะคะ มันอาจจะดูขัดขัดกับที่เคยได้ยินมาว่าให้เปิดใจรับฟังเยอะๆนะคะ
คือ Ray Dalio เขามองว่าความเห็นเนี่ยมันมีเยอะแยะไปหมด แต่ความเห็นที่แบบว่ามีคุณภาพจริงๆอ่ะมันหายาก การที่เราไปให้น้ำหนักทุกคนเท่ามันหมด มันอาจจะทำให้เราหลงทางได้ง่าย ๆ เพราะเสียงส่วนใหญ่อาจจะไม่ใช่คนที่รู้จริงก็ได้ เขาเชื่อในสิ่งที่เรียกว่า idea meritocracy อะนะครับ คือความคิดที่ดีที่สุดต่างหากที่ควรชนะ ไม่ใช่ความคิดที่มาจากคนเยอะสุด
ไหมคะ ถ้าเราถามเพื่อนที่เพิ่งเคยซื้อหลังแรกเลย กับถามนายหน้าที่เขาขายคอนโดย่านนี้มาเป็น 10 ปี กับถามวิศวกรโครงสร้าง เราก็คงไม่ให้น้ำหนักเท่ากันเป๊ะๆอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องครับ ตัวอย่างชัดเจนมากเลย คือเราควรจะให้น้ำหนักนายหน้ากับวิศวกรมากกว่าเพื่อน
ใช่
เพราะเขามีประวัติความสำเร็จที่จับต้องได้ มีคำอธิบายที่น่าเชื่อถือในเรื่องนั้นๆ โดยตรง
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เราจะเอาหลักการนี้ไปใช้ยังไง คือไม่ใช่ว่าพอเจอคนที่ดูน่าเชื่อถือปุ๊บ เราต้องเชื่อเขาหมดเลยหรือเปล่าคะ
โอ้ ไม่ใช่แบบนั้นครับ ไม่ใช่ว่าต้องเชื่อตามเขาทุกอย่าง แต่มันเป็นเครื่องมือช่วยให้เราหาความจริงที่ดีที่สุดต่างหาก สิ่งที่ดาริโอเขาเน้นมากๆเลยคือ ให้ลองไปหาคนที่น่าเชื่อถือมากๆนะ แต่คนนั้นดันมีความเห็นต่างจากเรามาก
หาคนที่เก่งแต่คิดต่าง
ๆ ใช่ครับ เพราะตรงนั้นแหละคือแหล่งเรียนรู้ชั้นยอดเลย ลองพยายามทำความเข้าใจมุมมองเหตุผลของเขาให้ลึก
จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ คือไม่ใช่แค่หาคนเก่ง แต่หาคนเก่งที่คิดไม่เหมือนเรา เพื่อลับคมความคิดเราเอง แล้วก็ต้องรู้จักบทบาทตัวเองด้วยใช่ไหมคะ ว่าตอนนั้นเราเป็นใครในวงคุย
ๆ ใช่เลยครับ ต้องรู้ว่าตอนนี้เราเป็นครูหรือเปล่า คือคนที่ให้ข้อมูล หรือเป็นนักเรียน คือคนที่ถามเพื่อเรียนรู้ หรือเป็นเพื่อนร่วมงาน คือช่วยกันถกแลกเปลี่ยน การเข้าใจบทบาทตัวเองเนี่ยช่วยให้คุยกันรู้เรื่องขึ้นเยอะ แล้วก็สำคัญมาก คือต้องรู้ทันอคติตัวเองด้วย กับดักสำคัญเลยคืออีโก้กับอารมณ์เรานี่แหละ ที่บางทีมันทำให้เราไม่อยากยอมรับว่า เฮ้ย เราอาจจะผิดก็ได้นะ
อืม จริงค่ะ การกลั่นกรองความเห็นเป็นเรื่องหนึ่ง แต่สุดท้ายการตัดสินใจมันก็ต้องดูผลลัพธ์ด้วย มีเรื่องความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวอีก ดาเลียวเขามีหลักการเรื่องความเสี่ยงยังไงบ้างคะ
มีครับ มีอีกหลักการที่สำคัญมาก ๆ เลย ใช้คู่กันไปคือ การคำนึงถึงความเสี่ยงของการล่มสลายหรือ risk of ruin ประเด็นมันคือไม่ว่าโอกาสที่เราจะได้กำไรมันจะดูดีสวยหรูแค่ไหนนะ ต้องมั่นใจก่อนเลยว่า โอกาสที่จะเกิดความเสียหายร้ายแรงมาก ๆ จนเรารับไม่ได้เลยเนี่ย เช่นหมดตัวธุรกิจเจ๊งอะไรแบบเนี้ยต้องเป็นศูนย์เท่านั้น
ศูนย์เลยเหรอคะ โหดเหมือนกันนะ หมายความว่าการปกป้องสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว มันสำคัญกว่าการไล่ตามกำไรใหม่ๆเสมอเลย แม้โอกาสกำไรจะสูงมากๆก็ตาม
ถูกต้องครับ เขาถึงกับยกตัวอย่างว่า สมมุตินะ มีดีลหนึ่งโอกาส 90%เลยนะ ที่จะได้กำไรมหาศาลเลย แต่ดันมีอีก 10%ที่อาจจะทำให้เราเจ๊งหมดตัวไปเลยเนี่ย เขาจะไม่เอาเลย ไม่เสี่ยงเด็ดขาด เพราะการสูญเสียทั้งหมดคือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ต้องจำกัดความเสี่ยงขาลงหรือ downside ให้ได้ก่อนเสมอ
ฟังดูเป็นการสร้างกรอบป้องกันที่แข็งแรงมากๆก่อนจะคิดบุกเลยนะคะ สรุปแล้วภาพรวมของการตัดสินใจที่ดีในแบบของดาริโอมันคืออะไรคะ
มันคือการผสมผสานกันครับ ระหว่างการคิดอย่างมีเหตุผล การเปิดใจเรียนรู้ ใช้เครื่องมืออย่าง การให้น้ำหนักความเห็นตามความน่าเชื่อถือ เพื่อกรองเอาข้อมูลที่ดีที่สุดเข้ามา แล้วก็ปิดท้ายด้วยการบริหารความเสี่ยงอย่างเข้มงวดมากๆ เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่เจอความล้มเหลวชนิดที่ว่าลุกขึ้นมาใหม่ไม่ได้
แต่ทั้งหมดนี้ก็เหมือนเป็นกรอบแนวทางให้เราเอาไปปรับใช้เองใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าต้องทำตามเป๊ะๆเป็นสูตรสำเร็จ
แน่นอนครับ ชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ นี่คือหลักการที่เขากลั่นมาจากประสบการณ์ แต่สุดท้ายเราก็ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ จากความผิดพลาดของเราเองนี่แหละ แล้วค่อยๆ สร้างหลักการของเราขึ้นมา
อืม ลึกซึ้งดีค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากให้เรากลับไปคิดต่อยอดกันได้บ้างไหมคะ
ครับ อาจจะลองกลับไปถามตัวเองดูเล่น ๆ ก็ได้ครับว่า เออทุกวันนี้เวลาเราคุยกับใครเนี่ย เรามองหาครู หรือคนที่น่าเชื่อถือที่เราจะเรียนรู้จากเขาได้จริง ๆ หรือยัง แล้วเราเปิดใจมากพอหรือเปล่าที่จะฟังแล้วก็พิจารณาความเห็นที่มันต่างจากเรามากๆอย่างลึกซึ้งจริงๆเนี่ยโดยเฉพาะถ้ามันมาจากคนที่เราอาจจะไม่คุ้นเคย หรือคนที่เห็นต่างกับเราชัด
น่าคิดมากค่ะ
ๆ แล้วก็ข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน ในทุกการตัดสินใจใหญ่ ๆ ครั้งสำคัญสำคัญเนี่ย เราได้ถามตัวเองจริง ๆ จังๆ แล้วหรือยังว่า เราได้ป้องกันความเสี่ยงที่จะนำไปสู่การล่มสลายอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง